สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sasikhan saenrat รหัส 087 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ภาษาไทย กลุ่มเดียวค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ ครูจะพานักเรียนไปทบทวนบทเรียนเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กนกันนะคะ สำหรับแม่กนก็คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ แต่ว่าแม่กนไม่ได้มีแค่นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ยังมียอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูค่ะ เรามาสะกดคำที่ตรงตามมาตราตัวสะกดแม่กนไปพร้อมๆ กันนะคะ คำที่หนึ่ง อ้วน อ อวน อวน ไม้โท อ้วน คำที่สอง เย็น ยอ เอะ นอ เย็น คำที่สาม เขียน ขอ เอีย นอ เขียน คำที่สี่ เรียน รอ เอีย นอ เรียน คำที่ห้า จาน จอ อานอ จาน คำที่หก ช้อน ชอ อนอ ชอน ไม้โท ช้อน คำที่เจ็ด ปืน ปอ อือ นอ ปืน คำที่แปด หมอน หอ มอ อนอ หมอน ต่อไปเป็นคำที่เขียนไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ คำที่หนึ่ง เหรียญ หอ รอ เอีย ยอ เหรียญ คำที่สอง กุญแจ กอ อุ ยอ กุญ จอ แอ แจ คำที่สาม คำว่าคูณ คอ อู นอ คูณ คำที่สี่ น้ำตาล นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ ตอ อา ลอ ตาล คำที่ห้า วาฬ วอ อา ลอ วาฬ คำที่หก อาหาร อ อา อา หอ อา ลอ หาร มาเริ่มต้นกันที่คำแรกกันค่ะ เด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพนะคะ ว่าจะเป็นคำอะไรในมาตราแม่กนค่ะ ถ้าเด็กๆตอบคำว่านอน นั่นคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นคือ ฟันนะคะ คำต่อมากันเลยค่ะ นักเรียนเห็นภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือ หนอน มาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือ เทียน ต่อไปช่วงคำทายมาตราตัวสะกดแม่กน คำที่หนึ่ง ฉันคืออะไร ปรุงในอาหาร เพื่อให้รสหวาน มดมันชอบกิน เฉลย น้ำตาล คำที่สอง ฉันคืออะไร คนใช้คู่กันกับยาสีฟัน ปากฉันสะอาดดี เฉลย แปรงสีฟัน คำที่สาม ฉันคืออะไร มีไว้หนุนนอน นอนหลับพักผ่อน หนุนนอนฝันดี เฉลย หมอน นิทานเรื่อง แม่ไก่ไม่รู้มาตราตัวสะกดแม่กน แม่ไก่เป็นแม่ครัวที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เธอไม่รู้จักมาตราตัวสะกดแม่กน ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของกระต่ายน้อย แม่ไก่จะทำเค้กแครอทแสนอร่อยให้ แต่ในสูตรเขียนว่าขนมปัง แม่ไก่ก็งงว่ามันคือขนมปันหรือเปล่านะ แม่ไก่ตัดสินใจไปหานกฮูกผู้รอบรู้ อาศัยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ นกฮูกจ๋า ช่วยแม่ไก่หน่อยได้ไหม แม่ไก่ถาม แม่ไก่ไม่รู้คำว่าขนมปังสะกดยังไง นกฮูกยิ้มและอธิบายว่า มาตราตัวสะกดแม่กนมีอักษรหลายตัวที่ออกเสียงเหมือนนอเลยจ้ะ ตัวแรกคือนอหนูเช่นคำว่า กิน และบิน ยังมียอหญิงด้วยนะ เช่นคำว่า เชิญ ที่แปลว่าชวน นกฮูกบอก แล้วก็มีนอเณรในคำว่า คุณ และรอเรือในคำว่าอาหารด้วยนะ สุดท้ายคือลอลิงในคำว่า บอล และลอจุฬาในคำว่า ปลาวาฬจ้ะ แม่ไก่ร้องอ๋อ ออกมาอย่างเข้าใจ ขอบคุณมากนะนกฮูก ตอนนี้แม่ไก่รู้แล้ว คำว่าขนมปังต้องสะกดด้วยงองู แม่ไก่กลับมาทำเค้กแครอทแสนอร่อยได้สำเร็จ และนำไปให้กระต่ายน้อยในวันเกิดของเขา ทุกคนมีความสุขมาก จบบริบูรณ์ เรามาดูแบบฝึกหัดมาตราตัวสะกดแม่กนกันนะคะ แม่กนคือคำพยางค์ที่สะกดด้วยนอหนู หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนมีนอหนู สะกดได้แก่ ยอผู้หญิง นอเณร นอหนู รอเรือ ลอลิง และลอสุฬาค่ะ งั้นเรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ กับคำว่า จาน จอ อา นอ จาน 2คำว่า วาฬ วอ อา ลอ วาฬ 3คำว่า เรียน รอ เอีย นอ เรียน 4คำว่า เขียน ขอ เอีย นอ เขียน 5คำว่า หมอน หอ มอ อ นอ หมอน 6คำว่า กลอน ก ลอ อนอ กร 7คำว่า เชิญ ชอ เอ ยอ เชิญ 7คำว่า เณร นอ เอ ลอ เณร คำที่9คำว่า เหรียญ หอ รอ เอีย ยอ เหรียญ คำที่10คำว่า บริเวณ บริเวณ คำที่10คำว่า ขวัญ ขอ วอ ไม้หันอากาศ ยอ ขวัญ ต่อไปคำว่า ศีล สอศาลา สระอี ลอลิง ต่อไปคำว่า พยาบาล พอพาน ยอผู้หญิง สระอา บอใบไม้ สระอา ลอลิง แล้วก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย